สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนนักแสดงสาวคนเก่งซื้อบ้านพร้อมกัน2หลังต้องบอกเลยว่าเป็นสาวสวยคนเก่งที่มีความสามารถมากๆเลยล่ะครับสำหรับเบสรักวนีลูกสาวคนสวยของอดีตนักมวยอย่างสมรักคำสิงห์ที่นอกจากเธอจะเป็นยูทูบเบอร์แล้วสาวเบสยังเป็นนางแบบพิธีกรนางเอกละครรวมถึงมีงานโฆษณาเข้ามาอย่างต่อเนื่องจนทำเอาคุณพ่อนั้นภูมิใจในตัวลูกสาวคนนี้สุดๆซึ่งก่อนหน้านี้น้องเบสยังซื้อรถหรูเป็นของขวัญให้กับตัวเองรวมถึงคุณพ่อแถมยังมีเซอร์ไพรส์ตามมาด้วยให้เงินสดเป็นของขวัญให้กับครอบครัวและความน่ารักความกตัญญูของน้องเบสนั้นก็ยังไม่หมดลงเพียงเท่านี้เมื่อเจ้าตัวได้ทุ่มเงินล้านซื้อบ้าน2หลัง30ล้านให้กับครอบครัวซึ่งบ้าน2หลังนี้เป็นบ้านหลังใหญ่ที่อยู่ตรงข้ามกันโดยบ้านหลังแรกเป็นบ้านของคุณพ่อและคุณแม่ส่วนบ้านอีกหลังนั้นเป็นของสาวเบสโดยภายในบ้านยังตกแต่งด้วยโทนสีขาวสบายตาให้ความรู้สึกโปร่งโล่งสบายพร้อมทั้งภายในห้องยังเป็นห้องโล่งกว้างและยังมีระเบียงยื่นออกไปนอกบ้านทำให้มองเห็นวิวภายนอกและบ้านของคุณพ่อด้วยซึ่งต้องบอกเลยว่ากว่าที่น้องเบสนั้นจะประสบความสำเร็จเหมือนทุกวันนี้ได้เจ้าตัวต้องพบกับความยากลำบากในชีวิตมาไม่น้อยเช่นกันและสำหรับช่องคำสิงแฟมิลี่ยังมีรายได้อยู่ราวๆ62ล้านบาทส่วนรายได้เฉลี่ยต่อคลิปอยู่ที่ 87,538 บาทซึ่งในส่วนนี้เป็นเพียงการเทียบเคียงและคาดการรายได้ของการทำคลิปเท่านั้นซึ่งต้องบอกเลยว่าเธอเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ขยันมากๆมีลูกสาวที่น่ารักและขยันแบบนี้คุณพ่อสมรักคงจะต้องห่วงลูกสาวไม่น้อยเลยล่ะครับแถมทั้งสวยและน่ารักมากด้วยเรียกว่าเก่งครบเครื่องจริงๆครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ